สวัสดีครับ เอาบรรยากาศยามเช้าท้องทุ่ง วันนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะโผล่ เมฆนะครับพี่น้องไม่ใช่ภูเขานะครับพี่ อันนี้เป็นเมฆครับเมฆ เนี่ยเมฆตั้งเหมือนภูเขาเลยครับถ้าเคย ไม่เคยดูคลิปผมนะครับจะรู้ แต่นึกว่าเป็นภูเขาที่พระอาทิตย์กำลังจะโผล่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ครับเป็นเป็นเมฆครับเมฆทั้งข้างล่างข้างบนเลยพี่น้องเห็นไหมครับ อันนี้ทุ่งนานะครับอันนี้ทุ่งนานะข้างล่างนี่พี่น้อง เอ่อทุ่งนานี่ ก็จะ หว่านข้าวแล้วครับวันนี้จะหว่านข้าวแล้วพี่น้องเห็นไหม นี่ครับเอาบรรยากาศให้ดูนะ เนี่ยพระอาทิตย์จะ ส่องแสงพ้นเมฆนะครับพี่น้องก็จะมาให้ดูครับ เอ่อเพราะเขตนี้ไม่มีภูเขานะพี่น้องนะ อันนี้จะเป็นเมฆเลยพี่น้อง กล้องอาจจะขยับนิดนึงครับอาจจะรบกวน การชมนะเพื่อนนะ เออก็ขออภัยครับเพราะว่าอยู่ ท้องทุ่งครับไม่มีขากล้องไม่มีอะไรงี้มาพี่น้อง วันนี้กำลังโผล่มาแล้วครับเหมือนโผล่ภูเขาเลยพี่น้อง เห็นไหมครับเหมือนเมฆเอ่อเมฆบังเหมือนภูเขาเลยพี่น้องเห็นไหมครับ อ่าวันนี้ก็จะหว่านข้าวแล้วครับวันนี้คือวันที่ยี่สิบเก้าเนาะยี่สิบเก้าตุลาคมครับ ก็ขอให้พี่น้องก้าวหน้าผาสุกนะครับ ก็จะสิ้นเดือนกันแล้ว ก็ขอให้พี่น้องแรงงาน พี่น้องชาว YouTube พี่น้อง เอ่อทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วนี่จะให้ดูนกสักตัวหนึ่ง ตอนนี้ก็เปิดน้ำทิ้งไปแต่เมื่อวานแล้วครับพี่น้องเราตั้งแต่เมื่อคืนครับแต่ก่อนไม่น้ำเต็มเลย แต่วันนี้ก็แห้งพอ เอาไว้นิดๆหน่อยๆนะครับพี่น้องก็เอาไว้พอได้หว่านนะพี่น้องคนไหนที่เป็นชาวนาจะรู้นะครับ อันนี้คือไม่ใช่นาดำนะครับจะเป็นนา นาหว่านครับแถวนี้จะเป็นเขาเรียกนาน้ำตมนะครับนาปรังครับนาปรัง แต่เป็นประเภทนาปรังมากกว่านะพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศให้ดูกันแบบนี้เลยพี่น้องเห็นไหมครับนี่ นี่ครับน้ำแห้งหมดแล้ว แต่แถวนี้โอ้โหมันพื้นที่มันดีพี่น้อง เอ่อมันปฏิบัติได้ง่ายครับจะเปิดน้ำใส่ก็ไหลตามร่องพี่น้องเห็นร่องไหมครับนี่ ร่องจะยาวชักยาวไปเลยครับ เอ่อหนึ่งคันนาก็ประมาณสี่ร่องนะพี่น้องเนาะ ก็ยาวไปนู่นเลยครับ ที่ว่านู่นมานู่นจริงๆนะครับพี่น้องยาวลิบๆไปนู่น เนี่ยก็เลยสวยไปอีกแบบนึงนะครับพี่น้องเนาะนี่เห็นไหมครับนี่ นี่ทั้งสองฝั่งเลยพี่น้อง นี่ก็จะทำพร้อมๆกันเลยครับเพราะว่ามันอาจจะ เอ่อข้าวนี่เรารู้ระยะเวลานะพี่น้อง เรารู้ระยะเวลาว่าอาจจะ สองเดือนกว่าๆหรือ อะไรอย่างนี้ครับแล้วแต่พันธุ์ข้าวเนาะเขาเรียกข้าวหนักข้าวเบานะพี่น้องเนาะ แต่สมัยนี้ยุคนี้ปัจจุบันทุกวันนี้คือจะ เอ่อเน้นไปทางข้าวเบาพี่น้องเนาะ ข้าวเบานี่จะ เร็วไว ได้ผลผลิตเร็วนะพี่น้องเนาะต้นก็ไม่สูงมาก ไม่เหมือนข้าวสมัยก่อนครับ ข้าวสมัยก่อนนี่โอ้ย แค่เอวแค่อกเลยพี่น้องเวลาล้มทีอะไรทีลมมานี่ลำบากครับ แถวนี้ เดี๋ยวนี้ปัจจุบันทุกวันนี้ข้าวพัฒนาแล้วครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวพัฒนาแล้วเป็นข้าวเบา ขึ้นมาแค่เลยหัวเข่าหรือยังไม่ถึงเอวอะไรประมาณนี้นะพี่น้องก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้ว แล้วสมัยนี้ทุกวันนี้สบายด้วยพี่น้องเนาะ ใช้รถเกี่ยวครับเนาะก็ไวขึ้น เอ่อสมัยก่อนนี่ต้องใช้คนนาบนะครับ เขาเรียกนาบนะครับพี่น้องนะเอาไม้ไผ่เป็นลำๆเดินนาบไปนาบนาบให้มันล้มนะพี่น้องแล้วถึงจะ เกี่ยวครับเพราะมันเกี่ยวง่าย เกี่ยวแล้วก็กองไว้ด้วยกองไว้เสร็จก็ต้องมา หอบไปรวมกันครับมัดเป็นฟ่อน เออมัดเป็นฟ่อนแล้วก็ยังจะต้องหาบครับพี่น้องนะเออหาบเสร็จแล้วก็อย่าไปขึ้นรถขึ้นเกวียนนะครับพี่น้องสมัยก่อนเนาะ ขึ้นเกวียนแล้วก็ไปขึ้นลานพี่น้อง ขึ้นลานนี่ก็ยังใช้มูลสัตว์นะครับใช้มูลสัตว์ปั๊บ เอ่อมาใส่กระเปี๊ยบหรือกระป๋องอะไรที่ใส่ได้นะพี่น้องแล้วก็ เอาน้ำใส่คนคนคนแล้วก็เทราดครับ เทราดไปกับพื้นดินนะพี่น้องนี่เราให้ ให้สำหรับคนไม่รู้นะครับเทราดไปกับพื้นดิน เออเขาเรียกยาลานครับเขาเรียกยาลานนะพี่น้องเนาะ ยาลานตากไว้แห้งแล้วก็เอาข้าวไปกองแล้วก็เอาใช้วัวใช้ควายเดิน เอ่อเดินวนนวดนะพี่น้องเดินวนนวดแล้วยังไม่พอนะครับใช้คันฉายเออเขาเรียกใช้คันฉายนะพี่น้องใช้คัน เอ่อคันฉายเขี่ยฟางครับตรงไหนที่มันยังไม่ เอ่อ ยังรวงเม็ดยังไม่ออกจากรวงนะพี่น้องเนาะยังไม่ออกจากซังข้าวเนาะ เอาก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์ก็ใช้วัวใช้ควายเดินกันอีกพี่น้อง เดินเสร็จจะไม่พอครับเอามาเอามาฝัดเอามาสี เอาลมเป่านะพี่น้องถ้าใครเคยเห็น อ่าสีเป่าเป่าข้าวสมัยก่อนนะพี่น้องเอาไปเทใส่ข้างบนครับ แล้วก็ช่วยกันหมุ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 นไอ้เม็ดข้าวก็ตกลงมาข้างล่างครับ เอ่อพวกขี้แกบหรือว่าอะไรที่เบาๆก็จะลอยไปนะพี่น้อง อ่ะคิดดูสิพี่น้องแล้วกว่าจะ ตักไปใส่ยุ้งอีกครับพี่น้องสมัยก่อนมียุ้งนะครับสมัยนี้ไม่ต้องครับสมัยนี้มีเครื่องดูดรถดูดเนาะ เออเขาเรียกรถดูดข้าวรถเกี่ยวข้าวครับก็เอาไปขึ้นสิบล้อก็วิ่งไปไซโลไปโกดัง ไปลานตากเลยนะพี่น้องอันนี้ออกมาเป็นเงินเป็นทองเลยนะพี่น้องนะ นี่ครับมันง่ายขนาดนี้พี่น้อง แต่ว่าผลกำไรครับอันนี้ผลกำไรก็แล้วแต่นะพี่น้องเนาะ นี่พระอาทิตย์ก็ขึ้นส่องมาแล้ว เอามาเล่าให้ฟังครับพี่น้องเพราะบางครั้งบางคน อาจจะไม่เคยสัมผัสท้องทุ่งเอ่อไม่ไม่เคยทำนาเลยเนาะ อาจจะไม่เคยทำนาก็มาเล่าสู่กันฟังนะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็จะโผล่ขึ้นมาแล้ว อ่าคลิปนี้จะยาวนิดนึงครับเพราะรอแสงอาทิตย์พ้น เอ่อไม่ใช่พ้นภูเขานะครับ <laughs> เออพูดซ้ำอีกทีพี่น้อง อันนี้ อันนี้จะพ้นขี้เมฆมาเด้อพี่น้องเนาะ เออก็นี่แหละโผล่มาแล้ว ขอให้ทุกคนทุกท่านที่ดูคลิปนี้ก็ เอ่อแสงเจิดจรัสเหมือนแสงพระอาทิตย์กำลังจะโผล่ท้องฟ้ามาเลยนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกคนดวงดีมีโชคนะครับ สดชื่นแจ่มใสทุกคนครับ สวัสดีครับ